ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
มาเออ
เดินทางกันค่ะ ตึงตึงมีคนขับรถให้ด้วยนะคะ
รอไหม เขารอไหมวันนี้
เราค่ะ
ไอ้ส่งแฟนด้วย มาถึงร้านก็รอเลย รอแฟนขี้ ตอนนี้ก็ มาเอา ดอกไม้ให้แฟนนะครับ นี่เลย ดอกไม้สวยไหมครับ
อุ้ยอุ้ย
รีวิวไหมเอาไหม
อุ้ยอุ้ย
สวยไหม
สวยมาก
เดี๋ยวเราสั่งให้ตัวเองได้ไหม เอาให้
ขอดูหน่อย โอ้ยสวยมากขอบคุณค่ะ
กี่ดอก999ดอกเหมือนเดิมนะครับเยอะที่สุดในโลก แล้ว9,999ดอก
Happy Valentine
Happy Valentine นะคะ
ใช่
สุขสันต์วันแห่งความรัก
เขาให้ตัวเองคืนนะ
อ้าวโอเคได้
<laughs> เป็นให้กันไง
ได้กันแล้ว
ให้ด้วยกันใช่
อ้าวได้ดอกไม้ปุ๊บแล้วก็พาเขามาถ่ายรูป
สวยไหม สวยไหม
สวยสวยมากเลยดีใจไหมดีใจไหมได้ดอกไม้
ใจค่ะ
ได้ของเขาล่ะ
นี่ไงด้วยกัน
อ้าว เหรอโอเค
แชร์กัน
ขอดอกหนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs>
มาถ่ายรูปก่อนปะ